สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมมีวัวสามตัวนะครับพร้อมย้ายบ้าน นี่ครับ เป็นวัวแม่โลกที่ผมได้ เคยถ่ายครับเคยเปิดราคาไปแล้วแม่ขาวนี้นะครับตอนนี้ก็คลอดมาแล้วครับ ได้ เพศเมียสีแดงเป็นลูกทับตัวนะครับ สามตัวนี้ มีคะแนนนะครับเดี๋ยวมาฟังรายละเอียดกันนะครับ แม่แดงนี้แม่แดงนั้นนะครับ อายุขวบกว่านะครับหนึ่งปีกว่า นี่ ท้าย ท้ายสูงหนึ่งร้อยสามสิบบวกครับ เป็นแม่แดงโบ๊ทนี่ครับ แม่แดงโบ๊ทได้เรื่องความลึก ก็หนังที่หนาครับ นี่ นี่ขอบเครื่องเครื่องดำนะครับ นี่ครับแม่ลูก คู่นี้แม่ท้ายร้อย สี่สิบครับ แม่ท้ายร้อยสี่สิบ ลูกเพิ่งได้ ห้าวันนะครับเป็นลูกตัวเมีย สามตัวนี้มีคะแนนนะครับนี่ นี่ครับ ดูครับ แม่นี่เครื่องดำด้วยนะครับ วัวดีไม่มีตำหนิเลยครับตัวนี้ นี่ สามตัว เป็นโลกที่สามครับ กับแม่ขาวนี่ สามตัวนี้เปิดไว้ที่ หกสิบเก้าคะแนนนะครับหกสิบเก้าคะแนน นี่ครับ ท่านใดที่กำลังหา วัวเอาไปปล่อยเอาไปเลี้ยงตามทุ่งตามนาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วครับ นี่ นี่ก็เป็นลูกตัวเมียเลยครับแม่ลูกตัวเมียตัวนี้เลย ลูกตัวเมียสีแดงเลยครับอายุห้าวัน ส่วนตัวนี้ก็อายุขวบกว่าท้ายสูงร้อยสามสิบ นี่ก็ท้ายร้อยสี่สิบ วัวดีไม่มีตำหนินะครับ สนใจก็มาดูตัวจริงครับอยู่บ้านเขาดินใต้ครับตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่ ฉีด วัคซีนลัมปีสกินเรียบร้อยครับสามตัว หกหมื่นเก้าพัน บาท ท่านใดที่สนใจก็ โทรมาที่ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ดนะครับ อยู่ใกล้เคียงก็มาดูตัวจริงเลยครับนี่ตัวเมียสามตัวเลยลูกก็ตัวเมียอีกครับ นี่ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ